สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Eternal นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดทดสอบรอบใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนั่นเองนะต้องบอกก่อนนะสำหรับใครที่จะได้เข้าทดสอบเกมนี้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราลงทะเบียนแล้วก็ไปรับสิทธิ์นะฮะทางอีเมลมันจะแจ้งมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังเปิดรับสิทธิ์อยู่หรือเปล่านะฮะก็เอาเป็นว่าเป็นบรรยากาศของตัวเกมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนาะเข้ามาดูบรรยากาศนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นทีเดียวนะครับ เป็นแนว MMO แบบว่า Open World เลยนะครับผมภาพสวยเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของตัวเกมกันนะครับ ก็รอหน้านี้ให้มันโหลดซะก่อนนะครับ ตอนเข้าตอนแรกๆเนี่ยมันจะโหลดค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ดูดิเห็นไหม 0.5% สักพักหนึ่งเลยนะครับผม อ่ะโอเค 100% เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเลือกเล่นไว้นะครับ ตอนแรกนึกว่านักเวทเว้ยที่ไหนได้มันเป็นแบบ เป็นตัว support อะประมาณนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบเก็บเลเวลยากนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันนะครับ มากดบวกเข้ามาตรงนี้ครับผม นี่ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนั่นเองนะครับผม มันสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายตัวผู้หญิงได้นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นตัวผู้หญิงเนาะ อันนี้คืออาชีพที่ผมเลือกเล่นไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนี่เห็นไหม นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ฮะประมาณนี้ครับเอ้ยไม่ใช่อาชีพที่ผมเลือกเล่นดิอีกอาชีพหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น เวทประมาณนั้นนะเวทเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาครับผม นี่ตัวนี้แหละมั้งไม่ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ตัวนี้แหละที่ผมเลือกเล่นนะฮะ นี่ครับเปลี่ยนชุดเนาะ นี่ ค่อนข้างที่จะแบบสวยงามเท่ทีเดียวนะฮะต่อมาครับ อันนี้จะเป็นแบบถือค้อนนะฮะ ไม่เชิงว่าเป็นค้อนเนาะเป็นคาถาเหมือนกันแหละนะครับผม นี่ เปลี่ยนชุดนะฮะแต่มีโล่นะอาชีพนี้ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับค่อนข้างเท่เลยนะต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบดาบคู่นะครับประมาณนั้นนี่โอ้ดาบใหญ่เท่ว่ะผมน่าจะเอาอาชีพนี้ว่ะ <laughs> นะครับนี่ฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ หรือว่าจะกดสร้างตัวละครใหม่เลยแล้วกัน สร้างใหม่เลยก็ได้นะฮะนี่เอาตัวนี้เลยฮะมากดสร้างนะครับ ก็กดตรงนี้ครับเข้าไปนี่ มาครับนี่เห็นไหมมันจะมีให้เราแบบว่านี่ฮะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวละครได้นะครับ นี่ จะเอารูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่เราชอบนะครับผมนี่ อันนี้เป็นสีผิวนะครับผมประมาณนี้ ชึบ โอ้นี่ขาวไปนะฮะเมื่อกี้ อันนี้ประมาณนี้กำลังดีนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นตาครับผมนี่ เปลี่ยนสีในตาได้ด้วย เอาสีนี้ละกันนะครับ ต่อมาครับหูครับ สามารถเปลี่ยนเป็นหูกระต่าย หูจิ้งจอก หูอะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่ครับ เป็นหูเอลด้วยฮะ แล้วแต่ว่าเราจะปรับเนาะ ประมาณนั้นนะครับ นี่ ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นทรงผมนะฮะ ก็ปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ หมุนดูได้นะ ผมว่าผมเอาทรงนี้เลยดีกว่า ทรงนี้จะแบบออกเป็นเด็กกระโปโลนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็ได้อยู่ เอาอันนี้ดีกว่านะครับ เอ้ย อันนี้ โอเคนะครับ ต่อมา นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ไซส์นะครับ ของตัวละครนะครับ ผมจะเอาไซส์ประมาณไหน S S ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ LL อะไรประมาณนี้นะฮะ เอานี้ละกัน S S ละกันนะครับ ผมชอบตัวเล็กๆนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียง นี่ เห็นไหมมีเสียง ประมาณนี้ ต่อมา อันนี้จะเป็นตัวนี่ครับ ตัวพูดแล้วกัน ขออนุญาตเรียกพูดนะ น่าจะเป็นพูดนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ว่าจะเอาพูดแบบไหน นี่ เอาตัวนี้แล้วกัน โอเค ก็เลือกเสร็จแล้วก็กดตรงนี้เลยครับผม มาจัดไป ลุย แล้วก็ตั้งชื่อครับผม เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เรียบร้อย กดปุ๊บ ไปครับผม จัดไป โอเค นี่ครับ เรียบร้อยฮะ นี่ครับ ตัวละครตัวใหม่ที่สร้างมาครับ เอาทำไมดาบมันหายไปวะ หรือว่าถือได้แค่มือเดียว อีกมือนึง เดี๋ยวไปหาเอา น่าจะอย่างนั้นนะครับ อันนี้จะเป็น channel นะครับ เราสามารถเลือกได้เนาะ อ่ะ กดเข้าไปเลย จัดไปครับผม ลุย เข้าไปดูข้างในเซิร์ฟเวอร์กันครับผม ก็ถือว่าคนเล่นเยอะพอสมควรนะ สำหรับเกมนี้นะ โอเค ครบร้อยเรียบร้อยฮะ มาแล้ว
ノルダニア神聖
นี่ครับ อันนี้จะเป็นเรื่องราวเนื้อเรื่องของตัวเกมนั่นเองครับ
ノクシア大部南部に位置す。
ขออนุญาตข้ามไปเลย โอเค มาแล้วฮะ
早く早く。
คือมันจะเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะ
遅刻したら教官に怒られちゃうわ。
ถ้าเกิดว่าสร้างตัวละครใหม่นะครับผม โอเค อันนี้ขอข้ามไป
あれは。
จัดมาครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปสู้กับไอตัวนั้นนะฮะ ที่มันกำลังสู้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะสอนเคลื่อนที่ครับผม นี่ครับ ดูภาพเกมเห็นไหม ภาพสวยเลยนะครับผม เท่าที่ผมจำได้ตอน closed beta รอบแรกเนี่ย มันเล่นบนโปรแกรมจำลองไม่ได้นะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมเล่นได้เว้ย โอเค สอนการโจมตีครับผม อันดับแรกก็ล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการแบบว่าใช้ skill โจมตีนั่นเอง หรือว่าโจมตีแบบนี้ก็ได้ครับ skill ก็อยู่ตรงนี้ ใช้ skill ได้นะครับ แต่ว่ามันยังสอนอยู่ไง นี่ครับ กระโดดหลบได้นะสำหรับอาชีพนี้ โอเค ต่อมาครับ skill นี่ โอเค ลุย ลุยเลยครับ ฟัน ฟันดีครับ นี่ ฟัน เรียบร้อย สวยงาม จัดไป นี่ฮะ หมุนได้ครับ หมุนได้ มุมกล้องนะ โอเค เรียบร้อย ข้ามไป เนื้อเรื่องก็อ่านไม่ออกไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับ นี่ฮะ หมุนหมุนหมุนเอ้ย จัดไป จัดไป อุ๊ยอุ๊ยต้องล็อกก่อนลืม ต้องล็อกก่อนนะฮะ ถ้าไม่ล็อกเนี่ยมันโจมตีไม่ได้ นี่แน่เรียบร้อย โอเค สวยงาม โอ้โห เสร็จแล้ว โอเค ข้ามไป
お見事。
<laughs> ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น quest เนาะ ก็กดติ๊กไปฮะ กดคุยไปเลยครับผม จริงๆ quest เนี่ยก็มันจะมีเมนูที่แบบว่าวิ่งรับ quest อัตโนมัติอยู่นะครับ ก็สำหรับเกมนี้จะมีauto ด้วยนะครับผม ให้มันแบบว่าเล่นได้ง่ายขึ้น <coughs> เนี่ย เวลามันโหลดเนี่ยมันจะโหลดช้าๆนิดนึงนะครับ เป็นช่วงๆไปนะฮะ บางทีก็แบบเฮ้ยโหลดเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยแหละมาแล้วนี่ อันนี้เป็นข้างในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมบรรยากาศหมุนดูได้ครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยสามารถที่จะทำการซูมเข้าหรือว่าซูมออกได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้เลยนะ เนี่ยซูมเข้าซูมออกเห็นไหม ประมาณนี้ครับ ซูมออกก็ถือว่าซูมออกได้ไกลพอสมควรนะ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้ครับ ในส่วนของ setting เนี่ย เราสามารถมาปรับตรงนี้นะฮะกดเข้ามา
もう、いつまで起きてるつもり？
นี่ครับผม อันนี้นะครับเนี่ย setting เราปรับได้เลยแบบว่าให้ภาพแบบ ชัดสูงสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะมีให้เราปรับแบบพวก FPS ต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับผม พอปรับเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ แค่นั้นแหละนะ ประมาณนี้ครับ โอเค เมนูหลายๆอย่างยังล็อกอยู่นะฮะเราต้องเล่นไปตามตัวเกมก่อนนะครับ จัดไป ก็ผมอาจจะเอาบรรยากาศให้ดูทั้งหมดไม่ได้นะครับ ก็เล่นให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะฮะ โอเค รับ quest ครับผมคุย quest ไปเลย โอเค very good จัดไปฮะ นี่เลเวล2แล้ว มาดูตรงซองจดหมายหน่อยเนี่ย ด้านบนตรงนี้ครับ มันจะมีของแจกด้วย เอาไหนวะ อันนี้ไง นี่ไงเนี่ย ของแจกมาแล้ว มาแล้ว เอา กดไล่ไปไหน อ๋อ ตรงนี้ครับผม จัดไป โอเค วิแจกเยอะจังวะ โค้ดเบต้าเนาะ ลืมไป โอเคฮะ เรียบร้อยครับ รับของมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวก quest อะไรอย่างนี้นะครับผม เนี่ย รับ quest ไปนะฮะ ปึ๊บ โอเค คุย quest ก่อนนะครับนะ ตอนนี้ยาวๆ โอเค อันนี้จะเป็นการสอนนะครับ แบบว่า ให้เรา ใส่ของอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย กินยากี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นน่ะ นะครับผม โอเค จัดไป เรียบร้อย อันนี้เป็นการซื้อยาหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เมื่อกี้เนี่ย โอเค จัดไป ไม่น่าจะใช่ซื้อยานะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลต่อกันดีกว่าครับ มาจัดไปฮะ กดไปเลย นี่ครับ มันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติแล้วนะครับนะ ตอนนี้เนาะ quest จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี quest หลัก quest รองอะไรเงี้ยนะครับ ให้เรามาทำ ให้เรามารับนะ นี่ฮะ มันจะโจมตี auto เรียบร้อยนะครับ คือโจมตี auto ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม นี่ ชิวๆไปนะครับ แล้วก็มีหน้าที่นั่งดูแค่นั้นแหละนะครับ จบนะ นี่ฮะ วิ่งไปแล้ว ตรง UI พวกนี้เนี่ยเราสามารถปิดได้นะ ถ้าเกิดว่ามันแบบรู้สึกว่ามันขัดหูขัดตาอะไรเงี้ยนะครับ รู้งี้ผมเล่นอาชีพนี้ตั้งนานแล้วฮะ คือแบบว่ามันเก็บเลเวลได้ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ เนี่ยโจมตีได้แรงมาก โอเค จัดไป เหลืออีกหนึ่งตัวครับ ก็เมนูบางเมนูเนี่ยผมอาจจะไม่รู้นะ อันนี้นะฮะ ก็แบบเล่นแบบดูบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆไปนะครับ คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไง รอโอกาสไว้แบบมีภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็คงจะดีมากนะครับผม โอเค วิ่งมาส่ง quest เป็นที่เรียบร้อย จัดไปครับผม เลเวล3แล้ว ตัวเกมก็สำหรับเลเวลเนี่ยถือว่าไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ ก็กำลังดีนะครับผมในส่วนของเลเวลนะ นี่ครับ ทีนี้มาเป็นการเก็บเกี่ยวของต่างๆนะฮะ นี่ครับเก็บไปปึ๊บ ในส่วนของแผนที่นี้เนี่ยรู้สึกว่ามันดูมืดๆยังไงไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันมีแบบเป็นช่วงๆของระยะเวลาหรือเปล่าครับ เวลาแบบว่า ตอนช่วงนี้เป็นช่วงกลางคืนนะ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันนะอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้นะครับผม เนี่ยบรรยากาศมันจะดูมืดๆหน่อยนะฮะ แต่คือการันตีแล้วว่าเกมนี้ภาพค่อนข้างสวย แล้วก็เป็นเกม Open World แบบจ๋าๆจริงๆเลยนะครับผม แผนที่ค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะฮะ โอเค เรียบร้อยเนี่ย ขยายแผนที่ดูได้ครับ อันนี้เป็นในเมืองนะ ไปครับ สามารถวาร์ปได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไกลมากนะฮะ แต่มันเขียนอะไรไม่รู้เหมือนกัน อาจจะแจ้งว่า เอ้ย ถ้าเกิดวาร์ปครั้งต่อไป วาร์ปไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะต้องใช้ item นะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเดาเอานะฮะ โอเค กดครับ รับ quest จัดไปฮะ คุยกับ NPC เนาะ มีแบบ-1ด้วย คืออะไรไม่รู้ว่า-1อ่ะ <coughs> โอเค คุย ปึ๊บ ลบแล้วเรียบร้อย ไปต่อ เขียวๆกับ ขาวๆเนี่ย รู้สึกว่าไอตัวที่เป็นขาวๆเนี่ยจะเป็นคนนะครับ ส่วนไอ้เขียวๆเนี่ยเป็น NPC นะ เป็นพวก NPC เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยจุดขาวๆเนี่ยนะครับ เป็นคนนะในแผนที่อ่ะ นะครับ ก็ ลองแยกแยะดูนะครับผม ไหน เดี๋ยวผมดูจุดที่มันเป็นอะไรพวกนี้ก่อน อันนี้คือรับได้แล้วใช่ปะ ไม่มั่นใจไหนดูดิอันนี้คือกระเป๋าเรานะครับผมกดเข้ามาดูในกระเป๋าได้มันจะมีแบบว่าให้เราอัปเกรดตัวละครอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับอัปเกรดแบบว่า item สิไม่ใช่อัปเกรดตัวละครนะครับอัปเกรด item เนาะมันจะมีสอนอยู่นะครับเดี๋ยวก็เราจะได้หินมาได้อะไรมานะครับอันนี้เป็นยานะครับเอาไว้กินนะครับผม ถ้าเกิดผมจะกดกินยาให้ดูได้ปะวะไม่รู้มันจะกินหรือเปล่าเพราะว่าเลือดมันเต็มอยู่ตอนนี้ไหนลองดูดิ กินอันไหนวะเนี่ยอันนี้ป่ะ
これを使うわ。
โอเคนี่ไงเนี่ยมันจะกินแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ มันกำลังกินอยู่ครับตอนนี้เคี้ยวอยู่เลยเนี่ย นี่คือกำลังกินยาครับผมเวลาถ้าเป็นมานาเนี่ยนะครับมันก็จะกินยามานาอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าให้ยกซดอ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม โอเคอันนี้ กดรับได้จัดไป เรียบร้อย แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูการขายของนะครับ มีกดเข้ามาดูได้ว่ามันขายอะไรบ้าง เนี่ยมีเพชรค่อนข้างเยอะเลย นี้มาเปิดสุ่มดูของดู item อะไรดีๆได้เนี่ย ดูฮะเพียบเลยครับของนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะของอ่ะ แล้วก็มีแบบ พวกยาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะฮะเนี่ยฮะ ยาเพิ่มอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกนะครับผม ได้เพชรค่อนข้างเยอะมากเฮ้ยมีแจกอะไรมาอีกแล้ว อ๋ออันนี้กดรับไป โอเคเรียบร้อยนะครับไหนกดขยายดูเมนูหน่อยสิ มีอะไรเปิดยังโอเคเมนูไม่ล็อกแล้วนะครับตอนนี้เมนูเปิดแล้วนะฮะก็เนี่ยตรงนี้ครับกดเข้ามาดูครับอันนี้จะเป็นสัตว์ขี่นะครับประมาณนั้นแล้วก็ จะมีแบบว่าให้เราดูสัตว์ตัวอื่นด้วยนะอันไหนวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เปล่านี่ไง อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับนี่ดูดิ หมาน้อยอันนี้ได้อยู่นะครับ แต่ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ก็ <laughs> ไม่น่าเลี้ยงเลย <laughs> นะครับโอเคเฮ้ยมีหุ่นยนต์ด้วยว่ะ นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ นะครับคร่าวๆคร่าวๆบรรยากาศเอาไปต่อ รับ quest กันต่อฮะนี่ครับ quest ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะมันจะเป็นเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับผมโอเค เลเวลยังไม่อัพเว้ย ปึ๊บอัพยังอัพเรียบร้อยครับเลเวล4นะครับผมทีนี้เนี่ย quest มันจะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมมี quest หลัก quest รองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กดไปนะฮะมันก็จะวิ่งไปทำ quest เรียบร้อยนะครับผมอัตโนมัตินั่นเองนะ
かかってきなさい。本物の
มาแล้วครับออกต่อสู้อีกรอบครับผมจัดไป นี่ล็อกอยู่นะตอนนี้โอ้โห วิ่งเข้าไปนี่ฮะจัดการทั้งหมด3ตัวนี่
よ
โอเคเรียบร้อย
そこです。
อะไรที่มันเป็นจุดแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองกดเข้ามาดูนะว่ามันคืออะไรบ้างนะครับเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ครับมันจะให้เราทำการแบบอัพ skill นะครับผมแล้วก็อัพไปนะฮะ เนี่ยครับอัพไปเลย ความสามารถของตัวละครเราจะได้แบบเพิ่มเติมขึ้นมา มันจะมีทั้ง skill ติดตัวแล้วก็ skill ที่เอามาใช้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาลงใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้นะ มันจะมีช่องให้ใส่อยู่นั่นเองนะฮะ ไป quest เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ส่ง quest นะฮะ โอ้โห quest เพียบเลยนะ ในตัวเมืองอ่ะ โอเค ส่ง quest ครับผม จัดไป นี่เรียบร้อย บรรยากาศเกมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเกิดเล่นไปอีกก็คงจะยาวเลยอะนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวผมเก็บเลเวลแล้วก็รู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ quest นี้เสร็จเรียบร้อยฮะ นึกว่าจะหาต่อยังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค ส่ง quest ก่อน เรียบร้อย ได้ยามาแล้วครับผม ยังไงก็ใครที่ ชอบเกมนี้นะครับ เดี๋ยวรอ Open Beta อีกทีหนึ่งเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเกมเนี่ยมันยังอยู่ในช่วง closed beta แล้วก็คนที่จะได้เข้ามาเล่นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์เข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ ยังไง Open Beta เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวคราวให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับผม นะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เฮ้ยมีของแจกด้วย นี่กดรับทีเดียวเลยก็ได้ครับผมนะตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม เอาล่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับ